บะกุ เป็นปีศาจในตำนานของญี่ปุ่นที่มีความสามารถในการกิน หรือดูดฝันร้ายจากผู้คน โดยมีลักษณะเหมือนกับสัตว์ในจินตนาการ ซึ่งในบางครั้งจะถูกอธิบายว่าเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกับหมี ช้าง หรือแม้กระทั่งเสือ แต่ในบางรูปแบบก็อาจจะมีลักษณะคล้ายกับสัตว์ประหลาด ขึ้นอยู่กับแหล่งข้อมูลและการตีความของผู้คนในแต่ละยุคสมัย ประวัติและที่มาของบะกุ บะกุมีรากฐานในตำนานของจีน และถูกนำเข้ามาในญี่ปุ่นในช่วงยุคโบราณ โดยในสมัยญี่ปุ่นโบราณนั้นเชื่อกันว่าบะกุสามารถช่วยขับไล่ฝันร้ายหรือความฝันที่น่ากลัวออกไปจากผู้ที่ประสบฝันร้าย ซึ่งจะช่วยให้พวกเขานอนหลับได้อย่างสงบและสบายตัวขึ้น ในตำนานของญี่ปุ่น บะกุจะปรากฏตัวเมื่อมีคนฝันร้าย ซึ่งจะกินฝันนั้นไป และทำให้ฝันร้ายหายไป ทำให้ผู้ฝันรู้สึกดีขึ้น บะกุสามารถกินฝันร้ายได้ทั้งหมดแม้กระทั่งความกลัวหรือความวิตกกังวลต่างๆ ซึ่งทำให้บะกุมีบทบาทในทางบวกในการช่วยคนที่ประสบปัญหาจากฝันร้าย ลักษณะของบะกุ บะกุมักจะถูกกล่าวถึงในหลายๆรูปแบบ โดยแต่ทั่วไปแล้วจะมีลักษณะเป็นสัตว์ที่มีร่างกายที่ใหญ่และมีลักษณะคล้ายกับสัตว์หลายชนิดรวมกัน เช่น หัว บางครั้งจะมีหัวที่คล้ายกับช้าง มีงวงยาว แต่บางครั้งก็จะมีลักษณะคล้ายกับหมี ร่างกาย ร่างกายมีลักษณะคล้ายกับเสือ หรือบางครั้งจะมีร่างกายคล้ายกับสัตว์ปีก ลักษณะการเคลื่อนไหว บะกุมักถูกกล่าวถึงว่าเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และสามารถกินฝันร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเชื่อในญี่ปุ่น ในญี่ปุ่น บะกุมักปรากฏตัวในวัฒนธรรมต่างๆ เช่น การ์ตูน หรือเรื่องเล่าพื้นบ้าน โดยคนญี่ปุ่นบางส่วนเชื่อว่า หากมีฝันร้าย พวกเขาสามารถขอให้บะกุได้ช่วยผ่านการพูดคำว่า บะกุ กินฝันร้ายของฉัน เพื่อให้ปีศาจตนนี้กินฝันร้ายฉันไป นอกจากนี้ยังมีการวางรูปภาพของบากุไว้ใกล้ที่นอนเพื่อป้องกันฝันร้าย โดยการทำเช่นนี้เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณในยุคญี่ปุ่น อิทธิพลวัฒนธรรม แม้ว่าในปัจจุบันอาจจะไม่มีการเชื่อเรื่องบากุในรูปแบบที่แพร่หลายเหมือนในอดีต แต่บากุก็ยังคงมีอิทธิพลในวัฒนธรรมญี่ปุ่น โดยมักปรากฏในงานศิลปะหรือสื่อบันเทิงต่างๆ เช่น การ์ตูน มังงะ หรืออนิเมะ ซึ่งบากุมักจะมีบทบาทเป็นตัวละครที่ช่วยให้ตัวละครรอดพ้นจากฝันร้าย หรือแม้กระทั่งแสดงถึงการลบล้างความหวาดกลัว ความหลอนของบากุ ถึงแม้ว่าบากุจะถูกมองว่าเป็นตัวละครที่ช่วยขับไล่ฝันร้าย แต่บางครั้งบากุก็ถูกกล่าวถึงในหลายแง่มุมที่หลอนและน่ากลัว โดยในบางตำนานบากุก็จะถูกกล่าวถึงว่าไม่สามารถควบคุมการกินฝันได้ทั้งหมด และอาจจะกินฝันของผู้คนเกินไป จนทำให้ผู้คนนั้นมีความเสียหายจากการที่ไม่มีฝันที่จำสำหรับการฟื้นฟูจิตใจ ความหลอนของบากุ ถึงแม้ว่าบากุจะถูกมองว่าเป็นตัวละครที่ช่วยขับไล่ฝันร้าย แต่บางครั้งบากุก็ถูกกล่าวถึงในหลายแง่มุมที่หลอนและน่ากลัว โดยในบางตำนานบากุก็จะถูกกล่าวถึงว่าไม่สามารถควบคุมการกินฝันได้ทั้งหมด และอาจจะกินฝันของผู้คนเกินไป จนทำให้ผู้คนนั้นมีความเสียหายจากการที่ไม่มีฝันที่จำสำหรับการฟื้นฟูจิตใจ บากุในสื่อสมัยใหม่ ในวัฒนธรรมปัจจุบัน บากุได้รับความนิยมในหลายประเทศ โดยเฉพาะในสื่อบันเทิงญี่ปุ่น เช่น การ์ตูน หรืออนิเมะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝัน และการควบคุมฝัน บากุมักปรากฏในบทบาทที่มีความสัมพันธ์กับการกินฝัน การนอนหลับ และความหวาดกลัวในแบบที่มีเสน่ห์และลึกลับ ด้วยการมีการตีความใหม่ในสื่อสมัยใหม่ ทำให้บากุสามารถเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับความกลัว และสร้างความสงบให้กับจิตใจ บากุเป็นปีศาจในตำนานของญี่ปุ่น ที่มีความสามารถในการดูดซับหรือกินฝันร้าย เพื่อให้ผู้คนหลุดพ้นจากฝันร้าย โดยมีลักษณะคล้ายกับสัตว์หลายชนิด และมีบทบาททั้งหลอน และช่วยปลอบประโลมผู้คนในฝันร้าย นับเป็นหนึ่งในตำนานที่แสดงถึงความเชื่อในการรักษาจิตใจของมนุษย์ผ่านการควบคุมและการจัดการกับฝันร้ายและความกลัว